วันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนี่แหละน่าจะยี่สิบหกนะครับ อ่า น่าจะยี่สิบหกนะวันนี้วันพุธนะครับผม ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะขบวนสี่สามสองช้าแปดนาทีวันนี้มาเปิดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวฟังรถวิ่งกันบ้างนะครับผม โอ้อยู่ไกลเหลือเกิน เดี๋ยวฟังรถวิ่งกันบ้างนะครับเราดูแต่รถจอดแล้ว มาแล้วครับ ช้าตอนแรกช้าห้านะครับแล้วมาช้าที่หนองบัวลายเป็นช้าแปดนะครับแสดงว่าใช้เวลาเข้าประแจแล้วก็ออกประแจใช้เวลาสามนาที สองนาทีเลยนะครับ ช้าพอเข้าประแจนะครับ นี่มาแล้ว อาร์ เอช เอ็น เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เลขอะไรนะครับ ผู้โดยสาร ไม่ค่อยเยอะนะวันนี้วันธรรมดา ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเอาเรื่องอยู่นะครับ ช่วงบ่ายๆมีฝนตกนะครับช่วงเที่ยงๆลอยน้ำยังขังอยู่เลยนะครับ ไม่รู้จะซ้ำมาอีกหรือเปล่านะครับ ถึงแล้วบัวใหญ่ อาร์ เอช เอ็น นะครับผมแหมถ้าขอนแก่นเอ้ยถ้าอุดร อุดร อุดรแก่งคอยนี่จะสุดยอดมากนะครับ สุดยอดเลย อันนี้ขอนแก่นแก่งคอยนะครับ ตามจริงอุดรไปหนองคายเนี่ยมันก็ มันแค่สองสถานีเองนะครับแต่ระยะทางมันไกลนะครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สามสอง
อ้าวสี่สามสอง
รับส่งผู้โดยสาร
เฮ้ย
ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
วีดแบบนี้
ซึ่งจอดเทียบชานชาลาที่สาม
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย
ออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่แล้วค่ะ
ไม่รู้เดา
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารท ไฟอย่ายกให้นะคะ สถานีน้ำฝางเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
เร่งแบบนี้ไม่ใช่ช่างเครื่องคนดีคนเดิมแน่นอน มาแล้ว สี่สามสอง เคยช้าเจอ สี่สามเก้า ก็เคยมีนะครับ เอ้ย หนึ่งศูนย์สามเจ็ด จริงๆด้วย เอ้ย หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองแปด เสียงกึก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 เลยนะครับแหมมันชิลจริงๆนั่งรถ อาร์ เอส เอ็น เนี่ย มีเสน่ห์นะครับ โอ้โห นี่รอบเบานะครับ รอบเบาเหมือนรถใส่เกียร์ห้านะครับ เดี๋ยวดู สี่สามเก้า ต่อนะ ฝั่งนู้นมืดมากเลยนะครับ ฝนตกด้วยซ้ำเนี่ย แถวแถวโนนทองหลางมั้งเนี่ย โนนทองหลางบ้านไร่เนี่ย โดนแน่นอนครับผม สี่สามเก้าตามเวลานะครับ มาเกือบไม่ทัน เดี๋ยวเราลงไป ดูข้างล่างกันนะครับ เมฆแบบ โอ้โห ดำปีเลยคุณผู้ชม ดูดิ ดำปีเลยเนี่ย ซ้ำมาอีกแน่นอนครับผม แม่ สี่สามเก้า นี่มาถึงก่อนเวลาดีจริงๆ หนึ่งศูนย์สี่สามหรือเปล่า นี่ สี่สาม
โปรดทราบที่นี่สถานีสุนทรบุรี ก่อนจะ
หนึ่งศูนย์สี่สาม
ขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและเป็นอย่างยิ่งในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยถ้ามีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เอา สี่สามครับกับหนึ่งศูนย์สี่สาม ที่จริงควรจับคู่แบบนี้นะแต่ว่า ไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนนี่น่าจะเกะกะนะเนี่ย <laughs> เขาดึงออกไปเลย ฝนจะตกนะครับโอ้โหดำปีเลยครับ อ๋อยังไม่ออกนะครับ ไม่รู้เห็นคนขับหรือเปล่าไม่เห็นนะครับ หนึ่งศูนย์สี่สามไม่ใช่เสียงแหบๆนะครับ แหมฝนนี่ ฝนจะลงแล้วนะครับ ยังไม่ออกเลย อ่ะคนขับมาแล้ว เอ้า ไปวีดไปอยู่ข้างหลังอ่ะ วีดไปอยู่ข้างหลัง
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดินทาง
ถอยมานะครับมามา
เลขที่สี่หนึ่งแปดที่เดินทางสถานี ใกล้สถานี
ถอยไปแล้วถอยเอานะครับ
หนึ่งท่านผู้โดยสารแจ้งเราผู้โดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋วนอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้วจะต้องเสียค่าธรรมเนียมการซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีกขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วน
ว่าอยู่ไม่ออกสักที ฝั่งนู้นแดดนะครับ ฝั่งนู้นแดดฝั่งนี้ครึ้มเลยนะครับแม่ ครึ้มแบบมืดตึ๊บเลยอ่ะดูดิ
รถ ท่านละสองร้อยห้าสิบบาทและสำหรับขบวนรถอื่นๆท่านละหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห มืดตึ๊ดเต๋อเลยเนี่ย เมฆสีดำๆ สีดำ อุ้ยฝั่งนู้นฝนตก ฝั่งนู้นฝนตกแล้วนู่นอ่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ตกนะครับ ยังไม่เห็นมี ยังไม่ลงเม็ดมาเลย เอาละว่าดูกันว่าสี่สามเก้าจะโดนฝนหรือเปล่า สี่หนึ่งแปดตามเวลาด้วยนะครับ เสียงท่อแหบๆนะครับ เสียงแหบๆ แตกปุ๊บปะปุ๊บปะ หยุดกึกเลย เดี๋ยวดูเติมน้ำมันนะครับผม เพราะว่าเสียบปั๊มไม่ค่อยชัดเจนเลยวันนี้ โอ้โห สองเครื่องยนต์นะครับ แรงมากๆนะครับ สองเครื่องยนต์แต่คันนี้ไม่มีเครื่องยนต์ แหม นี้สองล้อผมสังเกตดูดีๆแล้วมันมีสองล้อก็จริงอะแต่ล้อที่ขับเคลื่อนได้จริงๆอะมีล้อเดียวนะครับ ขับเคลื่อนได้แค่ล้อเดียวนะครับ แล้วก็เครื่องหนึ่งขับล้อหนึ่ง เครื่องหนึ่งไปขับอีกล้อหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนสิบล้อนะครับ ถ้ารถสิบล้อจะเป็น เอ่อ หนึ่งเครื่องมันจะขับทั้งสองล้อเลยนะครับ แต่ขับเฉพาะล้อหลังนะครับ อันนี้มันขับล้อหน้าด้วยนะครับ แต่เป็น ที เอส เอ็น อะขับ ขับล้อหน้าคันเดียว ล้อหลังวิ่งตามอย่างเดียวนะครับ ถ้าถ้าล้อนั้นลอยก็คือ เอ่อล้อล้อเดียวอะล้อล้อที่มีเพลาไปขับ ถ้ามันเกิดลอยขึ้นมาก็รถไม่วิ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถถอยแล้วก็เบรกกัน เอาเดินหน้า สับเกียร์แล้ว เดี๋ยวมีเพลามาขับปั๊มด้วยนะครับ เรียบร้อย ดับเครื่องนะครับผม ปิดเอ้ยปิดหน้าต่างไว้เดี๋ยวฝนสาดนะครับ ห้าห้าสี่รู้สึกว่ายังไม่มาเลยเนี่ยไม่รู้ว่าไปแล้วก็ไม่รู้รางยังถลอกอยู่เลย รางยังเปื้อนๆอยู่เลยนะครับ อ๋อ นี่เขาไม่ดับเครื่องอ๋อเขาปิดหน้าต่างอยู่แล้วหน้าต่างยังปิดไม่ได้นะ ดับแล้ว เฮ้ย วันนี้ สี่หนึ่งแปด หน้าแปลกๆผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นตอนซูมไปเนี่ย ฮะ เมื่อวานได้ จี อี เอ วันนี้ได้ดีเซลรางนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเหรอ ยี่สิบหกแล้วได้ดีเซลรางนะครับแม่ ดีเซลรางกลับมาแล้วอ่ะ <laughs> ผมว่าดีเซลรางมัน คือมันอยู่นครราชสีมาพอใช้รถจักรปุ๊บมันไม่ใช่แขวง ไม่ใช่แขวงรถจักรไงมันก็เลยใช้พอใช้รถจักรล่ากมันก็จะดูแปลกๆนะครับ แล้วการซ่อมการบำรุงอะไรเนี่ยก็ โอ้โห ลำบากซะเหลือเกิน หนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับ น่าจะได้ดีเซลรางตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ ไม่น่าจะหรอกใช่เลยแหละ
โปรดทราบที่ท่านสถานีรถไฟ
ดีเซลรางมานะวันนี้
ขอประชาสัมพันธ์ท่านผู้โดยสารช่วงการรถไฟแห่งประเทศไทย
สี่หนึ่งแปดนะครับ
ท่านผู้โดยสาร
ผมเพิ่งเห็นตอนซูมเลย
ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ตอนอยู่ไกลๆไม่เห็นนะครับเอ้ย
และต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทย
นกตัวนี้ มันตกมานานยังเนี่ย
บริการด้านนี้ขอบคุณค่ะ
น่าจะนานแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์สี่แปดมันจะบือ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 เลยนะครับ เอาตามเวลานะครับโอ้โหถึงว่ารถตามเวลาเลย แม่เสียงมันจอดมันดังดีจริงๆ
โปรดทราบ ขณะนี้ทางสถานี
เฮ้ย
ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่
อะไรเนี่ย
สี่หนึ่งแปด
ฮะ
รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีนครราชสีมา
มีแต่ลม
เที่ยง
มีแต่ลม
และ
สามห้าอันนี้เคยนั่งแล้วนะครับเก่ามากนะครับสามห้าเนี่ย หนึ่งศูนย์สองหก สามเจ็ด ไปแล้ว โดนฝนแน่ๆครับ เดี๋ยวมาถ่ายสี่หนึ่งเจ็ดไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่านะครับผม แม่ จะไปโรงพยาบาลจะกลับมาได้ไหมเนี่ย ไปแล้วครับผมสี่หนึ่งแปดได้ดีเซลรางแล้วนะครับผม โอ้โหลั่นจัดตามเวลานะครับ นี่ ฝนครับ ฝนครับ นี่ขนาดตรงนี้เนี่ยยังกันฝนแทบไม่ได้เลยนะครับ สามสองหนึ่งแรงจริงครับไป เอาอะไรเนาะเคยโฟนสิบห้าเนี่ยมันกันฝนได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่แนะนำให้ไปจุ่มน้ำนะ โอ้โหตรงนี้กันไม่ได้เลยเนี่ย ลุก เอา สาด เปียกจริงๆนะครับเนี่ย นี่ครับ การทำงาน ดูดิฝนมันสาดเลยนะแต่ข้างล่างไม่โดนนะ
ขอบคุณค่ะ
มันกันได้แค่ข้างเดียวนะครับ ฝั่งนี้กันได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าลมแรงจริงๆฝนสาดจริงๆก็เอาไม่อยู่นะครับ สี่หนึ่งแปดไอ้สี่หนึ่งเจ็ดช้า ช้าแปดนาทีนะครับ ฝนตกนะฝนตก แรงมากนะครับ ในวันที่ฝนตกนะครับผม ในวันที่ฝนตก เนี่ย รถจะมาแล้วนะครับผม สี่หนึ่งเจ็ดน่าจะเปียกมากๆเลยแหละ รถมาแล้วนะครับผม มองไม่เห็นรถเลยอ่ะ โอ้โห สี่หนึ่งเจ็ด ลุยฝนมาเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห ดูสิว่าตอนรถจอดฝนจะหยุดให้หรือเปล่า <laughs> ฝนแรงจริง โอ้โห นู่นครับ เนี่ยฝนแล้วเนี่ย เอา โอ้สาดสาด โอ้พี่วิ่ง สโลไลฟ์ ไม่รู้ว่าฝนตกแรงๆเขาใช้ความเร็ว เก้าสิบ หรือเปล่านะครับ อือโดนฝน สามหนึ่งเลยมาถึงนี่เลยนะครับ โอ้ น้ำไหล เวลารถเบรกนะครับ โอ้ ไปไหนนอ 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 โอ้ เลยมาไกลมากเลยอะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
ไอ้หน้าต่างนี้ปิดไม่ได้หรอโอ้โหนี่รถยังใหม่ๆอยู่หน้าต่างปิดไม่ได้
โปรดตรวจสอบทะเบียนรถตรวจเช็คดูสิ่งของในสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่ง
เอา ช่างเครื่องมองผ่านกระจก คันหน้าไม่มีคนเลยคุณผู้ชม ไม่มีคนเลยนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยถ้ามีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ดูสิ คันหน้าเป็นคันที่เงียบที่สุดนะ แต่ไม่มีคนนั่งทำไมอ่ะ เงียบที่สุดเลยนะเนี่ย เหมือนอารมณ์เหมือนรถไหลเลยอ่ะ แบบชิวๆเลยนะ ฝนตกแบบนี้ เหมือนรถไหลเลยนะ เสียงเครื่องนี่แทบไม่ได้ยินนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าใช้มือหรือที่ถลายลงสื่อมวลชนออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
อ้าว หมด ฝนแรงมากนะครับ หวีดดัง สี่หนึ่งแปดนี่ หนึ่งศูนย์สี่แปดนี่หวีด หวีดเบาไปแล้วนะครับ
รับทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งเจ็ด รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุดรธานีซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สองออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่แล้วค่ะ
รถไม่ร้อนนะแบบนี้ เฮ้ยหวีดเพราะมากนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถงูสวัสดิ์สถานีหนองบัวลายเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
ตึก เบรกติด สี่สอง หนึ่งศูนย์สองสามครับ หนึ่งศูนย์สองสามนะครับผมคันสุดท้าย ฝนก็ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ แรงมากนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าเริ่มเบาแล้ว มันมีตรงนี้นะครับที่มันทำให้สว่าง แต่ว่าฝนก็ยังตกเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมไม่รู้จะมีรถสินค้าหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวจะมาถ่าย ถ้าไม่มีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ